อ่ะสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วพี่น้อง รัฐบาลไทยปู่ขอนแก่น วันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปด วันที่สิบหกกุมภาพันธ์บ่เขาได้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่า ฝากขอโทษ เอฟ ซี นำเนี่ยบ่เขา เลขมันออกเลขบนนั่นนะมันออกกัน เจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเลขล่างก็ออกออกห้าศูนย์ของเพิ่นก็มีแต่เก้าศูนย์แปดศูนย์ เอ้ย ห้าศูนย์ เลขออกเจ็ดเจ็ดกับห้าศูนย์ของปู่บัด บางแน่เน้นให้แปดศูนย์ออกห้าศูนย์เนาะพี่น้อง เลขติดเลขวินบ่มีหาเนาะพี่น้องเนาะเอา มาตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีเขามีหลุด เน้นให้เม็ดเดียวซ้ำแปดศูนย์ออกห้าศูนย์เสย อ่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็มีเขาไม่หลุดหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำนักใหญ่ๆดังๆก็ยังหลุด พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มกับ ไอ ดี ไลน์มาได้ได้พี่น้องตามเบอร์นี่แหละ นี่แหละกระดาษเก่าๆนี่แหละพี่น้องนี่ จับออกจับเข่าจนดำบ่เปลี่ยนนะเทียนี่นี่แหละ เข้าฟรีออกฟรีบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังดอกพี่น้อง เนาะ ตามแนวทาง ปู่ขอนแก่น แต่ว่าลาวพัฒนาปู่นี่ปู่ว่างดไปก่อนได้อพี่น้องเด้อ งดไปก่อน เพราะว่ามันหลุดหลายงวดปู่ก็เลย ขอคิดสูตรใหม่ก่อนว่าซั่น แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่ก็ยังสูตรเก่าอยู่ เพราะว่ามันกับหัวตะหลุด รัฐบาลไทยของปู่น่ะเอาสูตรเก่าเด้อพี่น้องแต่ลาวพัฒนา ปู่ว่าพักก่อนว่าซั่น เพราะว่ามันก็หลุด สามสี่ งวดเนาะ พี่ก็สิ เหมือนเงินนำ นะปู่ขอนแก่นได้อพี่น้องเด้อ อันนี้วิน มีห้า มีหก เจ็ด แปด เก้าโอ้หวยสัน หวยสัญจรขี่มาสูงบ่พี่น้อง เลขขี่มาสูงบ่ มันก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะมันก็มาได้หมด มาต่ำมาสูงมาได้หมด วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตามเลขวิ่งปูนน่ะ ห้า ห้ากับหก ปูเน้นที่หก ปูเน้นหกเด้อพี่น้องเด้อ เด่นหกรองห้า หกเจ็ด โอ้มา มาเจ็ดเจ็ดหลักสิมาเจ็ดเจ็ดหลักสิมาหกเจ็ดบ่ มาแน่ได้พี่น้องเลขพี่เลขน้อง มาดูอยู่ดิ หกแปด หกเก้านะ ห้า เจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ขั้นจับคู่ออกมาจะได้อยู่หกคู่เนาะพี่น้องเนาะหกคู่ เลขปูบ่ได้ปักหลักได้พี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ถ้าเขามักเขาชอบตัวใดเขาก็ไปพิจารณาเบิ่ง ส่วนเลขสามตัวเนาะพี่น้อง เลขสามตัว สาม หก เก้า ปูให้มาชุดเดียวคือเก่า ถ้าพี่น้องมักสามหกก็ตัดได้ได้พี่น้องได้สามหกสามเก้านี่ สามหกสามเก้าก็ตัดได้ สามมันสิมาหลักร้อยอยู่บ่พี่น้อง สาม เพราะว่าเลขมันออกกัน สามเจ็ดเจ็ดละสิมา ยืนอยู่หลักร้อยคือเก่าบ่ มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ เอาไปเม็ดเดียวเลย ปูให้มาเม็ดเดียวเลย ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมอย่าป่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปูเน้นให้เม็ดเดียวในงวดก้อนกับเม็ดเดียวแปดศูนย์เรียกว่าดอกห้าศูนย์ บนล่างไปกลับเด้อเลขปูบ่ได้ปักหลัก เห็นบอกงวดที่แล้ว งวดที่แล้วปูเน้นให้แปดศูนย์ตัวเดียว ออกห้าศูนย์เสย งวดนี้ หกเก้าเม็ดเดียว เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาบาทนี่ ของปูขอนแก่นหนึ่งมีนานี่ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปด เลขวิ่งกับห้ากับหกเจ็ดแปดเก้า วิ่งห้ากับหก เด่นเด่นหกรองห้า ส่วนจับคู่กับหกเจ็ดหกแปดหกเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เลขสะสามตัว สามหกเก้า ถ้าพี่น้องมัก หกสาม หรือว่าสามเก้าของสี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งปูเน้นเม็ดเดียว หกเก้า กะอย่าลืมบนล่างไปกลับได้พี่น้องได้เลขปูบ่ได้ปักหลักขอย้ำ บนล่าง ไปกลับ เอากราบขอบพระคุณปูหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม